สงกรานต์นี้เทศบาลเมืองชุมเห็ดขอเชิญทุกท่านร่วมงานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 12-13 เมษายน 2567 นี้ ณ วัดโกรกขี้หนูหมู่ที่ 3 ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ตระการตากับขบวนแห่พระพุทธรูปและผ้าป่ารอบหมู่บ้านโกรกขี้หนูหมู่ 3 หมู่ 20 พร้อมด้วยขบวนแห่ของคณะผู้บริหารสมาชิก พนักงานเทศบาลเมืองชุมเห็ดพร้อมชมกิจกรรม การประกวดหนูน้อยสงกรานต์อายุไม่เกิน 10 ปี การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การแข่งขันชกมวยทะเล การประกวดการแสดงของแต่ละหมู่บ้านรำวงย้อนยุค และการละเล่นพื้นบ้าน อย่าลืมมาสนุกรับสงกรานต์พร้อมร่วมสืบสานประเพณีไทย ในวันที่ 12-13 เมษายน 2567 ณ วัดโกรกขี้หนูหมู่ที่ 3 ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ร่วมส่งมอบความสุขรับสงกรานต์นี้โดยร้อยตรีสมชายพิรมชาติ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชุมเห็ด คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และพนักงานเทศบาลเมืองชุมเห็ด